จากรถที่ขับจากการแต่งตัวที่มันมันเหมือนกันเลย
ค่ะ
โอ้รูปพรรณสันฐานนี่น่า
เออ
อืม
จะใช่
มองจากด้านหลังนี่ใช่เลย
อ่ะ
อ้ออ้ออ้อ
อืม
อ่ะระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการข้ามทางม้าลายอย่างน้อยนะมันก็สร้างแรงกระเพื่อมในสังคม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ให้คนทวงหาความมีจิตสำนึก
อืม
อืม
ของคนขับรถที่จะให้คนเนี่ยข้ามถนนอย่างปลอดภัยแต่มันก็ไม่วายนะฮะยังมีภาพเหตุการณ์ที่รถไม่จอดให้คนข้ามล่าสุดทางม้าลายแถวศาลาว่าการกรุงเทพมหานครก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้รถไม่จอดให้คนข้ามไปดูครับนี่ก็แหมตอบรับดีถ้าตอบรับดีเขาบอกว่าแคมเปญนี้จะยาวไปแบบว่าไม่มีกำหนดเลิกนะฮะแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครเขาอยากได้เงินหรอกไม่มี
ค่ะ อ่ะ อ๋อ ใช่
อืม
ใครเขาอยากอะไรแบบนี้หรอก
อืม
อะฮะ
อยากให้มันลดปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุ
เอาเหนือสิ่งอื่นใดจากรางวัลต่างๆที่นำมานำจับเนี่ยคือจิตสำนึกนะคะ
ใช่
ถูกต้อง
อืม
อืมสร้างตรงนั้นนะ
นะฮะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครเสียชีวิตจากการที่ข้ามทางม้าลายแล้วโดนรถชน
อืม
ค่ะ
นะครับ
เอาก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ทำให้เราได้ขับรถระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเห็นทางม้าลายก็แตะเบรกเลย
นะแต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีคนไปจ้องถ่ายคลิปกัน
นะคะ
<laughs> ตรงทางม้าลายจะข้ามจะจอดยังไง
ไม่ต้องแปลกใจ
ค่ะ
เออนะฮะ
เออ อ่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องดราม่าร้อนแรงที่สุดในรอบ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
อืม
เป็นดราม่าจากพระมาอดีตพระมหาไพรวัลย์
อา
ทิศไพรวัน
ค่ะ
อ่าตอนนี้เรียกว่าทิดเอกนะคะก็คือชื่อเล่น
อืม ทิศเอกทิศเอก
อืม
เหตุการณ์เนี่ยก็คือว่าทิดเอก
นั่นนะฮะเหตุผลที่นันเล็กต้องหยิบยกเรื่องของทิศเอกมาพูดเพราะว่าในเพจที่นันเล็กมีการตั้งกระทู้คำถามเอาไว้อะ
อืม อา อืม
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย กว่าคอมเมนต์อยากจะให้คุยเรื่องของทิศเอกไง
อืม
อืม
ว่าจริงๆแล้วดราม่าที่มันเกิดขึ้นความมั่นใจหรือว่าตัวตนของทิศเอกจริงๆเป็นอย่างไร
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เลยเข้าปุ๊บก็เลยยิงคำถามนั้นกับทิศเอกไปก่อนเลยก็เลย
อืม
อ๋อๆๆ
กลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้
นะครับ
อาก็เป็น drama กันขึ้นมา
ใช่ครับ
ค่ะ
อาคุณผู้ชมคะพักเรื่อง drama กันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเห็นไลน์ที่ส่งมาหน้าจอกันแล้วคุณผู้ชมนี่อวยพรเรื่องของเทศกาลตรุษจีนกันเยอะเลยอะ
อ่า ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะพาไปดูบรรยากาศวันจ่ายในวันตรุษจีนวันนี้กันหน่อยก่อนที่จะเข้าสู่วันไหว้ในวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกนะของเทศกาลตรุษจีนแน่นอนค่ะจะพาไปติดตามเคล็ดลับไหว้เทพเจ้าวันตรุษจีนกันว่าจะเป็นยังไงอะนะคะอ่ะไปดูกันหน่อยว่าปีนี้ของเอ่อชุดไหว้บรร
อืม เมื่อสักครู่เคารพธงชาติเราสามคนก็เตรียมหากระเป๋าสตางค์มาเอ๊ะอยู่ไหน <laughs> ต้องเคลียร์กันนะฮะ
ต้องเคลียร์
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจะไหว้นะฮะโดยเฉพาะไหว้ตอนกลางคืนหรือ
ค่ะ
อืม
กลางวันก็แล้วแต่คุณผู้ชมระวังเรื่องของฟืนไฟด้วย
อืม จริงค่ะ
ใช่ๆ
เพราะล่าสุดมีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งไปไหว้เจ้าที่ชั้นสองของบ้านแล้วลืม
อา
อา
ลงมาข้างล่างไฟไหม้บ้านเลย
อ้าว
นี่ฮะ วอดทั้งหลังแบบนี้เลยนะไฟไหม้แรงชดใช้กันต่อไปเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอ่ะไหว้เจ้าระวังฟืนไฟด้วยนะ
ใช่
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะจุดไว้แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ดูหน่อยดูหน่อย
ใช่เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาดูอาการของผู้หญิงคนนี้หน่อยมันแปลกๆนะนอนอยู่ดีๆชักกระตุกแบบนี้ค่ะ
อืม เฮ้ย
คล้ายๆวิญญาณเข้าสิงอ่ะเธอว่างั้นแล้วที่แปลกกว่านั้นคือเธอมีอาการเฉพาะวันพระเนี่ยกระตุกเนี่ยแรงแบบนี้เอาเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
เฮ้ย
ปัจจุบันสื่อมีผลต่อการเรียนรู้และพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนมากขึ้น แต่สื่อที่เหมาะสมกับเยาวชนมีจำนวนน้อย การผลิตสื่อสร้างสรรค์จึงมีข้อจำกัด คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ ภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จึงได้ให้การสนับสนุนโครงการ Land Lab ซึ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้ด้านเกษตร และวิถีชุมชนเพื่อครอบครัวยุคใหม่ โดยพัฒนาพื้นที่เกษตรดั้งเดิม สู่พื้นที่ท่องเที่ยวและการเรียนรู้ใกล้เมือง และเมื่อเร็วๆนี้โครงการได้จัดกิจกรรมเสวนา ห้องเรียนพ่อแม่ครอบครัว พบกับผู้เชี่ยวชาญการส่งเสริมเรียนรู้มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและแบ่งปันประสบการณ์ในการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้กับเด็กๆรวมถึงการประยุกต์ใช้นวัตกรรมโดยมีครอบครัวพ่อเปิ้ลนาคอนแม่จูนและเด็กๆคุณโอ๊คคทามหากายีผู้ออกแบบหลักสูตรการเรียนรู้จากบ้านเรียนช้างเผือกนายแพทย์โมกศักดิ์แสงทองแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและครอบครัวบ้านเรียนเจ้าของเพจ Easy Brain Work ดรสวงมนต์สิทธิสมานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และคุณกุสุมาวดีกรองทองผู้ก่อตั้งพื้นที่เรียนรู้ Land Lab และ Land Lab Science Virtual Space ร่วมคิดเพื่ออนาคตลูกและเยาวชนร่วมกัน
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือน magic ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
อาจมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh
มาผมช่วยเอง
นมที่มีดี นมตราหมี ยู เอช ที มีวิตามินดีสูง และแคลเซียมสูง อร่อย นมที่มีดี นมตราหมี ยู เอช ที
ความสมบูรณ์แบบคือพลังที่พร้อมก้าวข้ามทุกขีดจำกัด คือตัวตนที่ทุกคนให้การยอมรับ คัมรี่ใหม่ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะเนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร มีซองนี้ ถูกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
เอฟ บี แบตเตอรี่พรีเมียมไฮบริดขายดีอันดับหนึ่ง ปฏิวัติวงการด้วยแบตเตอรี่ไฮบริดใหม่ แบบขั้วจม ไฟแรงได้ใจ ทนนานได้โลก เหมือนเดิม จะกระบะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ใช้ขั้วลอยหรือขั้วจม ก็ต้อง เอฟ บี แบตเตอรี่พรีเมียมไฮบริด
สมัยนี้ต้องคอลลาเจน
ผสมน้ำผึ้งมานูก้าด้วยไหมจ๊ะ
คิวมินซีผสมน้ำผึ้งมานูก้าและคอลลาเจน
เวลาไปไหน อะไรทำให้บรรยากาศกร่อยที่สุด ท้องเสียไง นอมกัดใช้รักษาเพื่อลดระยะเวลาและความรุนแรงของอาการท้องเสียเฉียบพลันด้วยแซคคาโรไมซิสโบลาดีนอมกัดนำเข้าจากเยอรมนี
Mega We Care.
สมัยนี้ต้องคอลลาเจน
ผสมน้ำผึ้งมานูก้าด้วยไหมจ๊ะ คิวมินซีผสมน้ำผึ้งมานูก้าและคอลลาเจน
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
เห็นลูก happy กับทุกเมนู ชมยิ่งอยากทำอาหารให้อร่อย ชมเลือกแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อม ผลิตจากถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ เพิ่มความอร่อยให้มื้อที่มีประโยชน์ จะผัดผักแม็กกี้ของสายฟ้า หรือไข่เจียวที่พายุชอบ ก็
อ่ามองกล้องแบบนี้นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม
โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแบบ ต้องแบบถ้วย เนื้อเนียนนุ่ม มีจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด
แล้วแบบขวดอ่ะ
แบบขวดหรือถ้วยก็มีประโยชน์ทั้งคู่
ผักสด
ในบ้านก็ใช่ว่าจะรอดจากฝุ่นละออง และคราบสะสมที่ซ่อนอยู่บนพื้น ช่วยจัดการด้วย Magic Clean ซ่อนยังไงก็เคลียร์เรียบถูแค่หนึ่งรอบ สะอาด strong
สะอาดล้ำมีอนามัยทั่วไทย
Magic Clean
ถึงทุกคนที่ซักผ้า วันนี้ Breeze กล้าเปลี่ยนทุกสูตรด้วยเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ มากกว่าช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับ แต่ได้ดูแลโลกที่ลูกจะเติบโต
บรีสสูตรน้ำซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งวันนี้ถึงสองกุมภาพันธ์ศกนี้
โซฟีดาว
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ สาม มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ Vaseline ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกเต็มที่ผิวดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน เจ็ด วัน
จากกรณีที่พระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะหายตัวเข้าไปในถ้ำในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะชาวบ้านบอกว่าจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยไปส่งหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าจะเข้าไปดูในถ้ำไปวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบแปด มกราคม
อืม
เดี๋ยวโยมเนี่ยมารับอาตมาด้วยตอนเย็นพอตอนเย็นไม่มาตามนัดนะคะ
ค่ะ อ๋อ
หายตัวไปค่ะชาวบ้านออกตามหาเมื่อวานนี้เจอแล้วนะคะเจอหลวงพ่อแล้วนะคะไป
เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันที่เรื่องราวบนท้องถนนกันหน่อยว่าด้วยเรื่องของแยกวัดใจชื่อก็บอกอยู่แล้วแยกวัด
อืม
ครับ
ใจ
ค่ะ
ต่างจังหวัดเนี่ยเจอเยอะนะคะพอมาถึงแยกนี้ปุ๊บเอาละต้องมาดูกันละใครทางหลักใครทางรอง
อืม ค่ะ
อืม
ใครจะไปก่อนใครจะไปหลังแต่ว่าถ้าเกิดมาทั้งคู่แล้วใจตรงกันทั้งคู่และมาเร็วทั้งคู่เนี่ยจะเป็นแบบเหตุการณ์นี้ค่ะ การนี้ก็ก็ปกตินะคะก็ก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ
ครับ
สาหัสนะคะ
มายังไงเนาะ
โอ้มายังไง
นั่นน่ะสิฮะ คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ลูกชายของทันตแพทย์ชื่อดังนะฮะเขาไปเที่ยวกับแฟนสาวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็ต้องการจะโบกรถสาธารณะกลับไปยังที่พักคือเขาเรียกแกร็บแหละค่าโดยสารประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
อะฮะ
แกร็บบอกว่าไม่กล้าเข้าเพราะเขามีแท็กซี่เจ้าถิ่นอยู่
อะ
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะสุดท้ายต้องเดินไปโบกแท็กซี่เจ้าถิ่นซึ่งจอดอยู่หน้าร้าน
ค่ะ
แท็กซี่เรียกค่าโดยสารเจ็ดร้อยบาท
โอ้ย
พอบอกว่าโอ้ยแบบนี้มันโกงเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเจอแท็กซี่นะโอ้โหเล่นงานกลับแทบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
มึงอะพูดหาว่ากูโกง พี่คิดค่าแท็กซี่เท่าไหร่
เดี๋ยวจะสืบสวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าในพื้นที่เขาแท็กซี่เขาเขาเขากดมิเตอร์กันหรือเปล่า
อืม
หรือเขามีการเรียกเหมาราคาแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาสอบสวนก่อน
อา
นะครับ
อืม
แต่ราคาแท็กซี่ที่ภูเก็ตก็ประมาณนี้
ก็เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
อืม
นะฮะ
อืม
นะคะ
อืม
เอาพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์คนทะเลาะกันเพียงเพราะเงินห้าสิบบาท
ครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าจะไปทวงเงินกับอดีตแฟน
อืม
ค่ะ
ห้าสิบบาท
ครับ
อ้อ
พอเข้าไปทวงเกิดเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นอดีตแฟนเอาปืนออกมาขู่เลยค่ะ
อ๋อ
กูมาดิ พี่จะให้เขาตบกันทำไมเขาแค่มาเอาเงินห้าสิบ
นี่แหละค่ะ
อืม
อืม
คุณผู้ชมคะอยากให้มาช่วยดูคลิปนี้กันหน่อยสาวคนนี้เธออายุสิบเก้าปีเธอมีอาการประหลาดประหลาดอยู่ๆก็กระตุกชักกระตุกขึ้นมา
ครับ อืม
อืมอืม
แล้วบอกว่าอาการแบบนี้คล้ายกับถูกผีเข้าเลยนะคะและที่สำคัญจะเป็นเฉพาะวันพระแล้วก็วันโกนเท่านั้น
ค่ะ เอา
โอ้โห
ไปดูอาการเธอค่ะ
ค่ะ